คุย อัดอยู่อัดอยู่ ตอนนี้อัดคลิปอยู่ คุยกับเพื่อน
มันคืออะไร
อัดคลิปอยู่กาฟิวบอกดิ กาฟิวบอกดิ
แจ็คกับคิลเลอร์ใช่ไหม
กาฟิวเปิดตัว กาฟิวเปิดตัว
เป็น killer จะส่งรูปไปให้
กาฟิวเปิดดูเปิดตัวดิ
แจ็คกับคิลเลอร์ใช่ไหม
กาฟิวเปิดตัว
เซิร์ช
ส่งรูปมาทางไลน์กลุ่มเลย
รู้เลย
เออรู้
นี่คือรายการเปิดตัว
รู้
ทำไมจอมันดำๆขาว
รู้เลย พอเห็นพอเห็นนี่ตาเท่านี่เลย
ๆอืม เห็นแล้วใช่ไหม ต้าส่งรูปมาให้ดูดิ เออเห็นละ ไม่น่าดูเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องไม่อยากดู เราต้องลบลบข้อความมันไป
เจ็ด killer
มาแล้วไง
เจ็บเจ็บ
เขาลบแล้ว เขาลบแล้ว
ได้ยินเปล่า
เอ็ดส่งมาอีกเด้อ
ลบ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  น่ากลัวเหรอ
เออ เขาดูมาหลายรอบแล้วเพื่อน เพื่อนแกล้ง
เออ
เพื่อนแกล้ง เพื่อนแกล้ง
กลัว กลัว เออดิ
เออ โดนเพื่อนแกล้งไงตอนแรก
กลัว ไม่หลับจริงเว้ยเจฟ killer
ไอเซนไปไหนแล้ววะ
ยังงง
ไม่ตาเลยเหรอ
เอา ไม่ได้ ฮะกากไร ไอเออยอมรับกากกากเลย
นี่คือคลิปแกล้งคน
แปดซับเออกาก
เออ ใครเกลียดใกล้แปด sub ไปนะ เขาสามสิบหก sub แล้ว เอ้ยสามสิบเจ็ด sub แล้วเนี่ย
โอ้เอง เองทำก่อนเขาไง
กดไลค์กดเราอะไรล่ะ เราทำพร้อมกัน เซนนี่นะ เขาว่าน่าจะดังกว่าเขานะเซนอะ ดูเซนดิ คนดูอะ
นะ
เซนมีเงินเดือนแล้ว เซนมีเงินเดือนแล้ว เซนอะ เซน
มันมีเงินเดือนยังไงวะ
ฮะ
เงินเดือน
ฮะเงินเดือน เหรอ
หกร้อย
เช่
หกร้อยวิดีโอ หกร้อยคนดู
สังกัด
หกร้อยคนดู
โอ้อามเจ๋งเจ๋ง
หกร้อยคนดูขึ้นไป หกร้อยคนดูไป
อามอามเจ๋งเงินเดือนแล้วเหรอ อาม อาม
หืม
อยากให้โทรกลุ่มมันโทรแบบวิดีโอได้
ตามเจ้าเกมเมอร์ดูครับ
อ้าวไอ้ตาปัง
อ้าว ตาไปแล้วเสีย ก็ต้องขอปิดคลิปแล้ว